คลิปนี้ก็มีเพื่อนๆทางบ้านสอบถามเข้ามาว่า อยากได้เตาไม่ใช้แก๊สได้คุณภาพไปใช้งานสักตัวต้องดูอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะผมจะพามาดูนะครับ ว่าต้องดูอย่างไรบ้างในการที่เราจะซื้อเตาไม่ใช้แก๊สไปใช้งานสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเตาไม่ใช้แก๊สอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ลูกค้าได้สั่งทำเข้ามานะครับ ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ว่าอยากได้เตาสักตัวนะครับ ต้องดูอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ ความต้องการของเรานะครับ ว่าเราต้องการจะเอาเตาตัวนี้ไปทำอะไรนะครับ ผม ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาไปใช้งานในครัวในบ้านไปผัดไปทอดไปต้มทำอาหารธรรมดานะครับ หน้าเตา 6 นิ้วก็พอแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปทำ ผัดต้มแกงทอดนะครับทำอาหารขายนะครับ ผมนี่นะครับ2นะครับผมถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ไฟแรงๆนะครับหม้อต้มใหญ่ๆนะครับ หน้าเตาตัวนี้นะครับก็คือต้องใหญ่ตามไปด้วยนะครับ ก็จะมีหน้าเตา 6 นิ้ว 8 นิ้ว แล้วก็ 10 นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าเตา 8 นิ้วนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นหน้าเตา 10 นิ้วนะครับ ซึ่งราคาสั่งทำก็จะแตกต่างกันนะครับ ผม 6 นิ้ว 8 นิ้ว 10 นิ้วนะครับ ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของตัวเหล็กนะครับ ผมความหนาของตัวเหล็กนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ แล้วจะดูอย่างไรว่าเหล็กที่ใช้ทำได้คุณภาพหรือเปล่านะครับ ผม ก็ดูง่ายๆนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ เหล็กขาวทำทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นเหล็กกล่องกันวาไนท์นะครับ ผมซึ่งจะ เกิดการเป็นสนิมยากมากๆเลยนะครับ ผมตัวนี้ก็เป็นเหล็กกล่องขนาด 1 นิ้วคูณ 1 นิ้วมีความหนาอยู่ที่ 1.5 มิลนะครับผมแล้วก็ผนังเตานะครับ ผนังเตาตัวนี้นะครับ ก็มีความหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับผม
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฉนวนหุ้มกันความร้อนนะครับผมก็จะหุ้มฉนวนกันความร้อนนะครับ แล้วก็หุ้มแผ่นสังกะสีนะครับ อีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าผนังเตาตัวนี้นะครับ จะรับความร้อนสูงนะครับ ผมถ้าเกิดว่าใช้งานไปนานๆ ถ้าเกิดเหล็กมันบางๆนะครับ ก็อาจจะผุพังได้นะครับผม แล้วก็ขนาดนะครับ ฐานตั้งหม้อหรือตั้งกระทะนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้ฐานตั้งหม้อใหญ่ นะครับ ผมก็ทำให้ 40 คูณ 40 นะครับ อันนี้ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ผมก็คือ ขนาด ความสูง 20 เซนติเมตรนะครับ จะเห็นว่า ต่ำเลยแบบนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าจะเอาไปทำอาหารขายนะครับ ผม นี่นะครับ จะเห็นว่าทั้งหมดเลยผมจะใช้เหล็กขาวทำเห็นไหมครับ ตัวเตานะครับ ผมก็เลือกซื้อให้ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ทำออกแบบมาขายกัน เยอะมากๆนะครับ คุณภาพเหล็กอาจจะไม่ได้นะครับ ผมก็เลือกดูเอานะครับ ตัวนี้ตัว สั่งทำพิเศษนะครับก็คือราคา 3,200 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวนี้ขนาด 40 คูณ 40 นะครับ มีความยาวอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับ เหมาะกับทำอาหารขายตั้งโต๊ะนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปตั้งโต๊ะนะครับผมนี่นะครับ ครับก็เลือกซื้อให้ถูกนะครับ ผมเตาที่ได้คุณภาพนะครับ ก็ต้องเหล็กหนานะครับ ก็เหล็กที่ใช้ทำนะครับ ก็ควรเป็นเหล็กขาวเหล็กกล่องกัลวาไนซ์แบบนี้นะครับ เพราะว่าเกิดการเป็นสนิมได้ยากนะครับ เพราะว่าเตาตัวนี้นะครับอยู่กับความร้อนสูงนะครับ ผมถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กดำนะครับ ใช้ไปนานๆมันจะเกิดสนิมไวนะครับ ผมแล้วก็จะผุกร่อนได้ง่ายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจเตาไม่ใช้แก๊สได้คุณภาพแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถสั่งจองทำเข้ามาได้เลยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ